มาจ้ามาจ้าช่วยซื้อหน่อยจ้าแม่ค้ามาขายเองจ้ากล้วยหอมเพชรบุรีเจ้า ลูกใหญ่ใบโตหวานหอมทานอร่อยจ้ามะละกอลูกละห้าบาทจ้าแขกดำห้าบาทจ้า พริกกะเหรี่ยงก็มีจ้าพริกกะเหรี่ยงกำละห้าบาทจ้า กล้วยหอมเพชรบุรีลูกใหญ่ใบโตจ้าหวานหอมทานอร่อยจ้า หวีละหกสิบบาทจ้ากล้วยหอมเพชรบุรีจ้าลูกใหญ่ใบโตจ้า กล้วยหอมเพชรบุรีจ้าขายถูกๆจ้าเจ้าของมาขายเองจ้า ลูกใหญ่ใบโตจะหมดแล้วจ้ากล้วยหอมเพชรบุรีขายถูกจ้า อุดหนุนแม่ค้าหน่อยจ้าสาวชาวสวนมาขายเองเลยนะจ้ากล้วยหอมเพชรบุรีจ้า ขายถูกจ้าลูกใหญ่ใบโตจ้า